และวันนี้มีนักข่าวมาถามแขกว่า พี่แขกครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะทำยังไง แขกก็บอกว่าพี่แขกอนุญาตให้คุณตั้งคำถามใหม่ คำถามคุณผิด
ทำยังไงหมายความว่าไง
งง
เขาถามว่าอะไรประโยครูปประโยคคืออะไร
คุณตั้งคำถามผิดพรรคเพื่อไทยจะต้องทำยังไงพรรคเพื่อไทยจะไปยังไงต่อ แขกว่าพี่แขกอนุญาตให้ถามอีกครั้งหนึ่งขอคำถามที่ถูกต้องกว่านี้ คิดไม่ออก แขกก็เลยบอกว่า
อืม
เมื่อจะต้องตั้งรัฐบาลใหม่ มี3พรรคการเมืองนะคะที่มีความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาล พรรคการเมืองแรกคือพรรคประชาชนเพราะมีจำนวนสสมากที่สุดในสภาคือ148คนหรือ149คน พรรคการเมืองที่2ก็คือพรรคเพื่อไทย เพราะว่ามีสสอันดับที่2และมีแคนดิเดตด้วยนะ พรรคประชาชนมีสสมากที่สุดแต่ไม่มีแคนดิเดต
อืม
พรรคเพื่อไทยมีสสอันดับ2และมีแคนดิเดต พรรค อันดับ3คือพรรคภูมิใจไทยก็มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลแข่งเพราะมีสสไม่น้อย
อืม
คือ68คนและก็มีแคนดิเดต เพราะฉะนั้นคำถามของนักข่าวที่ถูกต้องคือมี3พรรคการเมืองที่มี potential หรือมีศักยภาพที่จะตั้งรัฐบาลและเสนอชื่อแคนดิเดตของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีต่อรัฐสภา
ถูก อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะถามก็คือ
อืม
move ที่ควรจะเป็นของ3พรรคนี้คืออะไรซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ move ในสิ่งที่เขาควร move ก็คือเขามีสส140กว่าคนและเขามีแคนดิเดตเขาก็ประกาศตั้งรัฐบาลและประกาศเสนอชื่อแคนดิเดตของเขาต่อสภาแต่สภาจะโหวตหรือไม่โหวตให้เขาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
พรรคภูมิใจไทยก็มีทุกความชอบธรรมที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตของตัวเองสู่สภาขึ้นอยู่กับว่าพรรคภูมิใจไทยจะไปรวบรวมเสียงจากพรรคอื่นๆที่เหลือให้มาโหวตให้คุณอนุทินได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ได้แค่ไหน
ส่วนพรรคประชาชนนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งรัฐบาลบนเงื่อนไขว่า ใครมาร่วมรัฐบาลกับเรา เราจะให้แคนดิเดตของคุณเป็นนายกเป็นอนุทินก็ได้เป็นชัยเกษมก็ได้
ใช่ หรือจะเป็นถึงพีรพันธ์หรือ
แต่ต้อง
ว่ามา
มาคุยกันเรื่องโควต้ารัฐมนตรี
ใช่
ถ้าพรรคอันดับ2เอาตำแหน่งนายกไป ฉันจะต้องได้โควต้ารัฐมนตรี2ใน3ของครม.
อืม
พี่เก๋นึกออกป่ะว่ามันต้องแล้วภูมิใจไทยให้ไหมภูมิใจไทยให้โควต้าครม. 2ใน3แก่เราเปล่าถ้าภูมิใจไทยไม่ให้เราจะไปโหวตให้ชัยเกษมแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยให้โควต้าครม.กับเรา2ใน3เราจะโหวตนายกให้ชัยเกษมคือสิ่งที่
อืม
make sense ที่สุดของการต่อรองอยู่ต้องต่อรองบนตัวเลขไม่ใช่ต่อรองด้วยคุณธรรม ไม่ใช่ต่อรองด้วยจริยธรรมคุณต้องต่อรองด้วยหลักการเหตุผลของรัฐสภา
ไม่ใช่ว่าโชว์หล่อ
หรือ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะโหวตนายกให้กับพรรคที่ มีจำนวนสสมากที่สุดเพราะมันสะท้อนเจตจำนงของจำนวนประชากร ก็เอาตัวเลขของประชาชนมาวัดกันเลย ระหว่างอันนี้แขกพูดเหมือนวีรพัฒน์เลยพี่เก๋ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยที่มีประชาชน support อยู่เนี่ย ประมาณ 5-6 ล้าน กับพรรคเพื่อไทยที่มีประชาชน support อยู่ 10.9 ล้านเสียง
10
เราไม่ต้องดูว่าใครเป็นคนดีหรือใครเป็นคนไม่ดีเพราะประชาธิปไตยให้น้ำหนักกับเสียงข้างมาก
อืม อืม
ถ้าเราเป็นพรรคที่ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยจริงเราจะบอกว่าฉันไม่ได้แคร์ว่าใครมีอุดมการณ์ยังไงแต่ตำแหน่งนายกต้องไปที่พรรคซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในสัดส่วนสูงที่สุด ดังนั้นเราจะโหวตให้ชัยเกษมแต่เราจะต่อรองเอา
อืมถูกต้อง
เก้าอี้รัฐมนตรีมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะเราต้องการผลักดันนโยบายที่เป็นของเรา
นโยบาย อืม
ทั้งหมดเนี้ยสิ่งที่แขกถามกลับไปยังนักข่าวก็คือทำไมไม่มีนักข่าวช่องไหนเลยพูดเรื่องนี้ คำถามที่ถูกต้องของนักข่าวไม่ใช่ถามว่าพรรคเพื่อไทยควรจะทำอะไรเพราะพรรคเพื่อไทยทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำอยู่แล้วคือเสนอชื่อแคนดิเดตค่ะ พรรคภูมิใจไทยเขาก็ทำในสิ่งที่เขาควรทำอยู่แล้วคือเสนอชื่ออนุทินแล้วพยายามจะด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้แหละของเขาพยายามไปกวาดต้อนพรรคการเมืองอื่นๆให้มาเป็นพรรคพวกมากที่สุดมันเป็นวิถีทางที่ต้องทำ
อืม ใช่เออเพราะฉะนั้นก็เลยงงว่า
แต่คนที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรคำถามที่ถูกต้องของนักข่าวควรจะมาถามพี่แขกคือพี่แขกคิดว่าพรรคประชาชนต้องทำอะไรไม่ใช่มาถามพี่แขกว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องทำอะไรเพราะทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคภูมิใจไทยทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำแต่พรรคที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำคือ พรรคประชาชนค่ะ
พรรคประชาชนใช่คือพรรคประชาชนคุณมีสิทธิ์อยู่แล้วในเมื่อตอนนี้เนี่ยคุณเป็นพรรคที่มีเสียงอันดับหนึ่งคุณมีความชอบธรรมในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลดังนั้นเนี่ยมันก็เรื่องปกติที่ว่าคนที่จะมีเสียงมากสุดในการจัดตั้งรัฐบาลคุณต้องไปรวบรวมเสียงมาให้ได้อันนี้จึงเลยเป็นภาระของคุณที่คุณจะเป็นแกนนำแล้วคุณจะเดินไปคุยว่าภูมิใจไทยจะมาไหมฉันมีเงื่อนไขแบบนี้เพื่อไทยจะมาไหมฉันมีเงื่อนไขแบบนี้ฉันรองนายกสรสที่เรียกรองนายกระดับหนึ่งซึ่งคุณภูมิธรรมเป็นเนี่ยจะต้องเป็นของพรรคฉันนะเพราะถ้าเกิดนายกเป็นอะไรไปฉันจะได้ไปรักษาการนายกรัฐมนตรีได้คุณต้องคิดอะไรแบบนี้สิ
พี่เก๋สภาพนี้มันคืออะไรรู้ป่ะ
สา
กูโหวตนายกแล้วกูก็ ทิ้งขี้ไปในส้วมไม่ชักโครก แล้วตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปหล่อ
อืมอืม
สิ่งเนี้ย ดิฉันเรียกว่าความขี้ขลาด
อืม
เพราะ คุณโหวตให้ นายกนายขอเป็นนายกอ่ะโหวตเสร็จแล้วคุณชิ่งหนีได้ไง
อืม
โหวตเสร็จแล้วคุณบอกว่า ถ้านายกคนนั้นไปทำกระเลวไปทำความเร็วๆไม่เกี่ยวนะเพราะฉันเป็นฝ่ายค้านเอ้าอีดอก
ไม่เกี่ยวกับฉันนะ
มึงเลือกมาให้กูมึงอยู่รับผิดชอบ คนที่มึง อนุญาตให้เป็นนายกด้วยค่ะ มึงจะมาโหวตแล้วมึงทิ้งขี้หรือทองก็ไม่รู้ทิ้งขี้หรือทิ้งข้าวไว้ให้กูอะ
อืม
แล้วมึงจะไปสวยๆหล่อๆว่า
เอาง่ายสุดแค่
เราเป็นฝ่ายค้านอันเนี้ยมันเป็นการผลักภาระไว้ให้คนอื่นนะพี่เก๋
เอาง่ายง่ายสุดนะเหมือนกับว่ามันมีบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเว้ยแล้วยามเนี่ยก็เห็นว่ามีคนจะเข้ามาเอออยากจะเข้าบ้านนี้ยามเปิดประตูให้ ยามไปแล้วนะครับแต่ว่าเออคนที่จะเข้าบ้านนี้จะไปขโมยของจะไปทำอะไรก็ไม่ว่ายามไม่ผิดเหรอมีด้วยเหรอถามหน่อยแขกเปิดประตูบ้านให้เขาไป
จริง มึงเป็นคนเปิดประตูให้เขาเข้ามาแล้วมึงจะชิ่งหนีไปแล้วบอกว่าอ๋อผมมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยแต่ภายนอกภายในไม่เกี่ยวกับผม
ผมถือแค่ผมมีหน้าที่
ถ้ามีปัญหาอะไรค่อยโทรแจ้งผมงี้
<laughs> ผมมีหน้าที่ถือกุญแจผมก็เข้ามาขอให้ผมขายผมก็ขายอย่างเงี้ยเหรอ คุณคิดว่ายามแบบนี้มันควรจะมีเหรอมันควรไล่ออกไปแล้วอืม
คือกระทั่งจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือกมาให้คนอื่นน่ะนายกของคน68ล้านคนแล้วมึงเลือกมามึงยกมือมาแล้วมึงจะชิ่งไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
มึงเป็นบ้าแล้วมึงคิดว่าคนไทยเขากินหญ้าเขาไม่ได้กินข้าวเขาอ่านเกมนี้ของมึงไม่ออกเหรอ ประสาท
อืม
ไม่ได้ทำการเมืองแบบนี้ไม่ได้เลือกอะไรมาก็อยู่รับผิดชอบด้วยเลือกอะไรมาก็ลงเรือนี้รับผิดชอบด้วยค่ะ
อืม อืม อืมในเมื่อคุณจะพายเรือแล้วคุณก็อยู่กับเขา ไปเลย
เป็นเรือจ้างเหรอพายเรือส่ง
เอาไม่นะว่า
ชักอนูขึ้นสู่ยอดเสาแล้วมึงก็ลงมาซะงั้น แล้วปล่อยให้พวกกูอยู่กับอนู <laughs> ปล่อยให้
อืม
พวกกูอยู่กับการตัดสินใจของอนูงี้
อืม มันไม่หล่อเลยนะ มันไม่หล่อมันหล่อตรงไหน
มันเป็นความขี้ขลาด มันเป็นความไม่กล้าจะแสดงความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเอง
อืม อืม
มันน่าอายมาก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 เลยอ่ะพี่เก๋แขกเกิดมาแขกไม่เจอความน่าแขกไม่เคยเจอความน่าอายอะไรขนาดนี้แล้วก็มีคนบอกว่าเอ้าแล้วเพื่อไทยไปง้อส้มทำไมพี่เก๋พรรคเพื่อไทยมีหน้าที่ตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีหน้าที่ส่งแคนดิเดตของตัวเองขึ้นสู่ยอดเสาเรามีหน้าที่ไปขอเสียงจากทุกคน
ซึ่งอันเนี้ยแหละ อืม อืม ใช่ ใช่
no matter what
การการไปขอเสียงผิดตรงไหนครับ
จะเป็นหมู การไปขอเสียงก็คือวิถีทางประชาธิปไตยไงคะมึงอยากเป็นนายกมึงก็ต้องไปขอให้คนยกมือให้มึงไม่ใช่เหมือนมึงไงตอนอยากให้พิธาเป็นนายกมึงไม่ไปหาสวอ่ะมึงไปขึ้นรถแห่กินแดกอุปสรรคเป็นอาหารเช้า
อืม อ่า อืม
ก็เราไม่ได้ทำงานแบบมึงไง
อืม
เราอยากเป็นนายกเราก็ไปหา
อ่าอ่า
โหวตให้เราหน่อยนะคะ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 นี่เป็นถ้ากูมึงอยากเป็นนายกมึงก็ต้องไปหาทุกคนรวมทั้งไปหามึงด้วย แต่ตอนมึงอยากให้พิธาเป็นนายกมึงเอาพิธาขึ้นรถแห่แดกอุปสรรคเป็นอาหารเช้ามึงไม่ไปขอเสียงจากใครเลย
อืม อืม
มึงทำงานเป็นหรือเปล่า
ไม่แล้ว
เอาจริง
ไม่แล้วมันที่อุบาทไปมากกว่านั้นคือเพื่อไทยมีสิทธิ์ที่จะไปขอเสียงได้จากทุกพรรคและวันนี้พอหลังจากอีประชุมพรรคออกมาว่าเราเกรงว่าถ้าเราไม่รีบเดินหน้าเดี๋ยวเพื่อไทยจะไหลไปรวมกับภูมิใจไทยอีกซึ่งจะไม่ดีเดี๋ยวเพื่อไทย
แล้วมันอยู่ตรงไหน เอาอย่างนี้ถ้าเพื่อไทยกลับไปรวมกับภูมิใจไทยถามว่าถูกใจไหมไม่ถูกใจแต่ถามว่าถูกต้องไหมก็ถูก
เออ ถูกต้องเออ เอาสิ มากลับไปได้
จะไหลไปหาใครก็ได้หมดอ่ะ
ใช่ไหมเออแล้วมึงมาแถลงอะไรมึงแถลงว่าอ๋อที่เราต้องรีบโหวตเพราะ
มีคุณกลัวอีก กลัวอีกตอนนี้จะโหวตอนุทินก็กลัวมีมลทินจะโหวตให้เพื่อไทยก็กลัวเสียรู้
มี อืม อืม
จะไม่โหวตให้ใครเลยก็กลัวเพื่อไทยไปรวมกับภูมิใจไทยมึงมี44
อืม
ล้านเสียงไว้ทำเหี้ยอะไร
<chuckles>
มึงอ่ะ14 ล้านคนเลือกมึงอ่ะเลือกไปนั่งเล่นขี้เหรอ ตอนเนี้ยเป็นภาพอีเท้งนั่งเอาขี้มาละลายเล่นอย่างเงี้ยแกะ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 
<chuckles>
เอ๊
อืม
เงื่อนไขของพรรคส้มที่บอกว่าฉันจะโหวตให้เธอเป็นนายกเนี่ยคือแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะซึ่งแปลว่ารวมหมวด1หมวด2นะ
ครับอ่ะและแล้วที่กล้าทำซึ่งจะมาร่วมรัฐบาลด้วยคุณแป้งก็ไปจับมือกับอนุแล้วอ่ะก็บอกว่าห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองแล้วคุณจะยังไง
และเท้งจะอธิบายยังไงเท้งจะอธิบายยังไง
ถามหน่อย อืม
TOR กับ MOA ของพวกมึงเนี่ยจะไปต่อยังไง
อืม
มึงเอาไปฟ้องศาลเพียงตาบ้านพ่อมึงเหรอ?